ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการหาเงิน Crypto ฟรีนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเนี่ยก็สามารถทำเงิน Crypto ได้นะครับทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับผมในเรื่องของการหาเหรียญ Crypto ฟรีเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋านะครับในการรับเหรียญ Crypto นะครับสองนะครับผมก็คือความรู้เรื่อง Crypto นะครับถ้าใครยังไม่มีความรู้มากพอนะครับควรที่จะศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับ Crypto ให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าการทำเงิน Crypto เนี่ยมันมีหลายเรื่องที่เราไม่รู้และก็ไม่ทันสำหรับคนที่เขาเก่งหรือว่าเขารู้นะครับอาจจะถูกหลอกไปลงทุนได้นะครับควรที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง Crypto ให้มากด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาฟรีโดยที่ไม่ต้องเสียเงินในการลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับสมัครก็ฟรีใช้งานฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการสอนการใช้งานการถอนเงินให้ดูนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับกระเป๋าที่ผมเปิดอยู่เนี่ยเป็นกระเป๋า Bitkub นะครับของคนไทยนะสามารถไปหาสมัครกันได้รายละเอียดของแต่ละกระเป๋านะครับที่ผมได้ทำคลิปสอนไปผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปนี้ไปดูกันได้นะอันนี้ก็เป็นกระเป๋าของ FaucetPay นะครับเป็นกระเป๋าที่สมัครง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะครับยืนยันตัวตนในอีเมลอย่างเดียวก็ใช้งานได้เลยเก็บเหรียญได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเหรียญ Crypto ที่ผมเก็บในกระเป๋า FaucetPay ค่อนข้าง หลายบาทเหมือนกันนะครับเก็บฟรีนะไม่ได้ลงทุนนะครับเก็บมาหลายเดือนแล้วนะครับประมาณ เก้าถึงสิบ เดือนนะครับในการเก็บสะสมยอดเงินตรงนี้มานะครับราคาของเหรียญ Crypto เนี่ยมีขึ้นมีลงตลอดเวลาอยู่แล้วทุกเหรียญนะครับที่ผมเน้นเก็บก็คือ Litecoin นะครับเหรียญ Litecoin เนาะตอนนี้มี เก้าจุดเก้า เหรียญแล้วนะครับใกล้จะครบสิบแล้วนะครับสำหรับเหรียญ Litecoin เนี่ยใน Bitkub นะครับไม่สามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้แล้วนะครับถ้าคุณอยากจะรับเหรียญ Litecoin คุณจะต้องสมัครกระเป๋า FaucetPay หรือว่ากระเป๋า Binance หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของ Exchange ของต่างประเทศเลยนะครับที่เราไม่ค่อยรู้จักก็อาจจะไปหาสมัครที่มันสามารถเก็บเหรียญ Litecoin ได้นะครับผมถ้าใครอยากจะเก็บเหรียญ Litecoin ก็ต้องเป็น FaucetPay แล้วก็ Binance นะเข้าไปสมัครกันได้นะสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาแนะนำแล้วก็อัปเดตให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็คือเว็บไซต์นี้เลย Bucksify นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บในการทำเงิน Crypto และก็ True Money Wallet ที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่เข้าใจในส่วนของขั้นตอนการสมัครนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรกดตรงไหนนะครับมีแต่ภาษาอังกฤษนะครับไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องนะครับผมสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับแนะนำให้ใช้งานผ่านตัว Google Chrome นะครับ Google Chrome คือตัวไหนนะครับสำหรับ Google Chrome นะครับในคอมและก็ในมือถือ Android iOS นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะสำหรับคนที่ไม่รู้จักว่า Google Chrome เนี่ยคือตัวไหนนะครับใครที่มีมือถือยังไม่มีแอป Google Chrome ไปดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับติดตั้งลงในเครื่องของเราทำไมต้องเป็น Google Chrome Google Chrome เนี่ยมันสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะครับเมื่อเราใช้งานหน้าเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษมันจะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นเหมาะสำหรับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษหรือว่าอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแบบผมนะครับวิธีการใช้งานก็คลิกขวาเลยแปลภาษานะครับในคอมเนาะแต่ถ้า เป็นในมือถือจะแปลภาษาอย่างไรนะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของจอมือถือนะครับในส่วนของแอป Google Chrome เนาะถ้าเราจะแปลภาษาในส่วนของมือถือนะครับทั้ง Android และก็ iOS นะครับเราจะต้องไปตั้งค่าก่อนนะครับผมเมื่อเราเปิดหน้าเว็บไซต์ผ่าน Google Chrome แล้วนะครับก็ให้เรากดไปที่จุดสามจุดตรงนี้นะกดเข้ามานะครับถ้ามันขึ้นคำว่าแปลภาษาตรงนี้นะครับให้เรากดแปลภาษาได้เลยอ่ะกดแปลภาษาปุ๊บมันก็จะเป็นภาษาไทยนะครับผมนี่ครับเป็นข้อความภาษาไทยเนาะทุกเว็บไซต์ที่เป็นภาษาอังกฤษมันสามารถแปลภาษาไทยได้จะทำให้เราเนี่ยใช้งานสะดวกและก็ง่ายแน่นอนนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับวิธีการสมัครของ Bucksify นะครับผมก็จะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างในการดูวิธีการสมัครเนาะว่าอยู่ตรงไหนนะครับก็ถ้าเราดูผ่านมือถือนะครับให้เรากดสามขีดตรงนี้นะมันก็จะเด้งขึ้นมาตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมก็จะใส่วิธีการสมัครไว้ให้ประมาณนี้นะครับผมแบบนี้เลยอันนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับวิธีการสมัครของเว็บไซต์หรือว่าของแอปต่างๆผมก็จะแนบไว้ให้แบบนี้เลยนะก็ลองเข้าไปดูกันได้นะครับต่อมานะครับผมเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำเงินจากเว็บไซต์ Bucksify กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรแล้วก็รวมมาถึงการถอนเงินนะครับในส่วนของเมนูนะครับอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับผมก็จะมีแผงควบคุมที่เป็นหน้าหลักตรงนี้เลยนะครับวิธีการหาเงินจากเว็บไซต์ Bucksify นะครับขั้นตอนแรกหนึ่งเลยนะครับหลักๆเลยนะช่องทางหลักเลยนะคือการทำแบบสอบถามออนไลน์นะครับเป็นการเก็บคะแนนจากการทำแบบสอบถามช่องทางที่สองหลักๆเลยก็คือการเชิญเพื่อนนะครับผมไม่เชิญเพื่อนถอนได้ไหมถอนได้นะครับช่องทางที่สามนะครับก็คือการทำ quest หรือว่าทำภารกิจในการรับคะแนนนะครับช่องทางที่สี่ในการหาคะแนนก็คือการกดรับคะแนนทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันในหน้าแรกนะครับก็จะมีโบนัสประจำวันโบนัสความภักดีแล้วก็ quest รายวันที่เราทำสำเร็จนะครับเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับเมนูที่สองเนี่ยจะเป็นการถอนเงินสกุลเงิน Crypto นะครับเราก็สามารถเลือกเหรียญ Crypto ได้ว่าเราเนี่ยจะถอนเหรียญ Crypto อะไรในคลิปนี้ผมจะถอนเป็นเหรียญ Litecoin นะครับเพราะว่าตอนนี้ Litecoin ของผมก็จะครบสิบเหรียญแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะถอนเก็บไปให้มันครบสิบเหรียญนั่นเองนะครับอ่าเราก็เลือกเหรียญที่เราต้องการได้เลยว่าเราจะถอนเหรียญอะไรไม่ได้จำกัดกระเป๋าเราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการเก็บเหรียญนะครับมีกระเป๋าไหนก็ใช้กระเป๋านั้นก็ได้นะครับอ่าถ้าใครจะเก็บ Litecoin ต้องเป็น FaucetPay นะใครจะเก็บ Bitcoin ก็ใช้กระเป๋าไหนก็ได้ บี เอ็น บี Tron หรือว่า ยู เอส ดี ที Ethereum ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมถอนให้ดูเลยนะกันผมก็จะเลือกเป็น Litecoin นะครับตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น นะครับผมก็สามารถถอน Litecoin ได้ที่ หนึ่งแสน นะครับอ่ะผมก็เลือกไปที่คะแนน หนึ่งแสน นะครับจะได้ Litecoin อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า นะตอนแรกมัน ศูนย์จุดสอง นะครับราคาตกเนาะไม่เป็นไรนะครับเราอยากรู้ว่ายอดที่เราถอนเนี่ยจะเป็นเงินกี่บาทแล้วก็คัดลอกไปแล้วก็เข้าไปที่ Google นะครับเขียนคำว่าแปลงค่า แอล ที ซี นะครับนี่คือราคา Litecoin ปัจจุบัน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทต่อหนึ่ง Litecoin เนาะยอดที่เราถอนเนี่ยก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเก้า นะครับจะได้รับเงินบาทไทยที่ สามร้อย แปดสิบห้า บาทนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ว่าทำวันเดียวได้นะก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับผม จากนั้นนะครับก็ให้เราเลือกนะครับ เมื่อขึ้นติ๊กถูกแล้วเนี่ยข้อที่สามนะครับก็คือให้เรานำลิงก์กระเป๋าหรือว่าที่อยู่กระเป๋าเงินของเราเนี่ยมาใส่ลงในช่องนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับผมเคยใส่แล้วก็เคยถอนไว้แล้วนะ แต่ว่าไม่ชัวร์ว่าเป็นกระเป๋าของ FaucetPay หรือเปล่านะครับเราก็มาเช็คกดไปที่เงินฝากนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า Litecoin แอล ที ซี เนาะกดลิงก์นี้เลย ให้มันขึ้นคำว่า Copy นะครับแล้วและเราก็เอาลิงก์กระเป๋ามาใส่ลงในช่องนี้เนาะแก้ไขไปนะครับ วางลงไป แล้วก็กดยืนยันการถอนนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับระยะเวลาก็คือ สองถึงสาม วันในการตรวจสอบยอดเงินที่เราทำการถอนไปนะครับต่อไปเรามาดูช่องทางของ True Money Wallet นะครับก็คือบัตรของขวัญเนาะการถอนเงิน True Money Wallet นะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย แล้วก็ ห้าร้อย นะครับผมในการถอนนะครับถ้าผมจะถอนของ True Money Wallet นะครับผมสามารถถอนได้ที่ ห้าร้อย บาทเลยนะครับผมผมจะถอน True Money Wallet ด้วยแล้วกันเนาะกดเข้าไปที่ ห้าร้อย แล้วก็กดยืนยันนะครับส่วนช่องด้านล่างตรงนี้เนี่ยครับเขาจะให้เรานะครับใส่ของอ่า True Money Wallet ลงไปนะครับก็คือเบอร์ของ Wallet เนาะใส่ลงไปเลยอ่าโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปทั้งหมด แปดร้อย กว่าบาทนะครับผมแปดร้อย กว่าบาทรวมทั้ง Crypto และก็ True Money Wallet ห้าร้อย นะครับก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบระยะเวลาก็ สองถึงสาม วันเหมือนกันนะครับประมาณนี้ในส่วนของการถอนเงินต่อไปกระเป๋าเงินนะครับเมนูที่สามก็จะเป็นประวัติการถอนเงินของเรานะครับแล้วก็คะแนนที่เรามีอยู่นะครับต่อไปเป็นวิธีการทำคะแนนนะครับก็ให้เรามาเลือกที่ Offer นะครับตรงนี้คือการทำเว็บไซต์แบบสอบถามออนไลน์ทั้งหมดนะครับเป็นเว็บไซต์เนาะเราสามารถเข้าไปตอบแล้วก็เข้าไปทำกันได้นะครับเพื่อที่จะเก็บในส่วนของคะแนนตรงนี้ผมไม่สามารถเปิดแล้วก็ทำให้ดูได้นะเราจะต้องเข้าไปทำกันเองนะครับเมนูต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของของขวัญรายชั่วโมงเป็นการกดรับคะแนนทุกหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับกดเคลมคะแนนได้เลยทุกหนึ่งชั่วโมงเนาะคะแนนเนี่ยมันจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสิบถึงสิบแปดคะแนนเท่านั้นนะแต่เรากดฟรีได้ทุกหนึ่งชั่วโมงเลยอ่ะกดเรียกร้องไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเราได้รับคะแนนแล้วนะครับต่อไป Leaderboard นะครับก็คือการจัดอันดับรายวันและก็รายเดือนนะครับใครทำคะแนนติดอันดับก็จะได้รับคะแนนตอบแทนไปนะครับเป็นรางวัลนะเป็นคะแนนนะครับไม่ใช่เป็นเงินบาทนะครับผมดูฝั่งด้านขวามือได้ที่เป็นกรอบสีม่วงเนาะนี้แบบรายวันนะครับต่อไปเป็นรายเดือนรายเดือนก็จะได้เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับก็มีคนไทยติดอันดับสองด้วยนะครับผมแบบรายเดือนนะและก็อันดับหกนะครับเก่งมากเลยนะฮะต่อไปก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาคะแนนก็คือการเชิญเพื่อนนะครับคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยบางคนเข้าใจผิดนะต้องเป็นเพื่อนเราหรือว่าคนสนิทเรานะคำว่าเชิญเพื่อนเนี่ยเชิญใครก็ได้นะครับคนที่ไม่รู้จักก็ได้นะครับผมแนะนำใครก็ได้เลยผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับเราสามารถใช้ลิงก์ตรงนี้ในการเชิญต่อได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความสามารถและก็เทคนิคของแต่ละบุคคลเนาะถ้าคุณอยากมีคะแนนมากขึ้นอยากมีรายได้มากขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องไปสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับหนึ่งวันนะครับคุณไม่สามารถทำเงินได้ถึงหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะครับถ้าคุณไม่เชิญเพื่อนเลยนะครับผมต่อไปอีกหนึ่งช่องทางก็คือ quest นะครับจะมี quest แบบรายวันนะครับทำแล้วก็รับคะแนนได้แบบรายวันทั้งวันนะครับทุกวันเลยนะครับผมตามคะแนนตรงนี้แล้วก็ quest ตลอดชีพอันนี้ทำได้หนึ่งครั้งนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเราจะไม่ได้รับคะแนนนะครับแต่ตรงนี้จะค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งทำเสร็จไปแค่สามอันเองนะครับคะแนนถือว่าได้ค่อนข้างเยอะจากการทำภารกิจตรงนี้นะครับผมกลับมาที่หน้าแรกนะครับตรงนี้ก็จะมีในส่วนของโบนัสความภักดีจะเป็นในส่วนของการกดเช็คอินรายวันนะครับเมื่อเราทำภารกิจตรงของขวัญรายชั่วโมงเสร็จแล้วนะฮะถึงจะกดได้นะวิธีการทำเงินก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับการถอนเงินก็ตามที่ผมได้สอนไปเลยนะครับไม่ยากนะครับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนสงสัยอยากจะสอบถามส่วนตัวนะครับก็ทัก inbox แฟนเพจมาได้ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับกรุณาแคปรูปมาด้วยนะครับผมถ้าคุณพิมพ์ข้อความมาแล้วก็สอบถามเข้ามาเนี่ยผมจะไม่รู้ว่าคุณถามเกี่ยวกับอะไรนะครับตรงไหนเว็บไหนแอปไหนนะครับผมก็จะตอบให้คุณไม่ได้นะครับก็กรุณาแคปรูปมาด้วยนะครับหรือคนที่สนใจนะครับไม่ต้องทักเข้ามาสอบถามนะครับไม่ต้องทักเข้ามานะครับว่าสนใจงานนะครับอันนั้นเนี่ยไม่ต้องทักเข้ามานะคุณก็สมัครตามด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ตามที่ผมสอนได้เลยเนาะสมัครแล้วก็ทำตามคลิปได้เลยนะครับถ้าคุณทักเข้ามาอันนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคุณสนใจงานไหนนะครับถ้าคุณดูคลิปแล้วคุณก็สมัครตามคลิปที่ผมสอนได้เลยนะครับผมไม่ต้องทักเข้ามาก็ได้นะครับผมกดสมัครตามคลิปที่สอนได้เลยเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปอ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือยอดเงินที่ถอนไปนะครับถ้าผมได้รับมาแล้วภายใน สองถึงสาม วันเนี่ยผมจะลงคลิปให้ในครั้งถัดไปเนาะขอบคุณครับ